จุดเริ่มต้นก็คือ ทำไงไม่ให้อารมณ์มันเกิด
เริ่มถึงได้
หรือทำไงให้มันรู้ว่าอารมณ์มันเกิดแล้ว <coughs> มันเกิดจากอะไร อ่ะในชีวิตที่ผ่านมาเราก็จะพบว่า ไอ้ตัวที่ทำให้เกิดที่ที่หลวงพ่อใช้คำว่าทำอารมณ์ ที่มีอารมณ์ไปร่วม แล้วทำให้เราเกิดการแสดงออก หรือจะเรียกว่าเผือกเรียกว่าเข้าไปจัดการไปดำเนินการเป็นผู้แสดงอะไรแล้วแต่ เราเป็นผู้ดูไม่ได้ ทั้งหมดเนี่ยหลวงพ่อบอกให้ทำแล้วเป็นผู้ดู ไม่ได้เป็นผู้แสดงไม่ได้ไปแก้ไขข้างนอก เราก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาในชีวิตเราเนี่ย ในตัวเรามีอายตนะไงตาหูจมูกลิ้นกาย นี่คืออายตนะภายนอก อายตนะภายนอกทั้งหมดเนี่ยมันส่งไปที่ไหน ไปที่ใจ โดยปกติใจของเราเนี่ย มันทำหน้าที่ เมื่อมีการกระทบแล้วมันเกิดอารมณ์ร่วมนั่นคือตัวธรรมอารมณ์ เราจะเห็นว่า เราจะเป็นเป้านิ่งเสมอ เป็นเป้านิ่งยังไงพอตาเห็นรูปปึ๊บใจเข้าไป จับตาแล้วจับรูปที่เห็น แล้วก็กลับมาที่ใจอีก แล้วไปไหนต่อ แสดงออกทางกาย <laughs> เห็นยังปฏิกิริยามาแล้วทางกาย เสร็จเรียบร้อยหูได้ยินเสียงเอาวิ่งไปจับเสียง เห็นไหมใจมันวิ่งไปจับเสียงเกิดธรรมอารมณ์ มาขับเคลื่อนที่ใจ เห็นไหมแล้วเกิดปฏิกิริยาทางกาย เพราะนั้นไม่ว่ามันจะมาทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันวิ่งออกไปรับ เนี่ยมันเลยกลายเป็นเป้านิ่ง ใช่ป่ะ แล้วในชีวิตที่ผ่านมาเราก็จะเป็นเป้านิ่งอย่างเงี้ย ในที่ทำงานเช่นอะไรเราเดินเข้าไปในในโรงงานในบริษัท ยังไม่ถึงเลยนะอยู่แค่ประตูบริษัทเองเห็นเขากำลังปั๊มบัตรอยู่ มีสองคนกำลังปั๊มบัตร ปั๊มเสร็จแล้วเขาเขาก็มองมาทางนี้ที่เราเดินมาแล้วก็ชี้แล้วก็พูดอะไรกันมันอยู่ไม่รู้ พอตาเห็นสองคนนี่ชี้ มันไปไหนแล้วไปที่ใจแล้วไปที่คิด เฮ้ยมันนินทาอะไรแล้วก็ ทั้งที่เขาไม่ได้ว่าอะไรเราเลยนะแต่เราคิดไปแล้วเห็นไหมพอตาเห็นรูปปุ๊บมันกลับมาคิด เป็นธรรมอารมณ์แล้ว คิดว่ามันจะจบแค่ตอนที่เราเห็นไหม เปล่า กลางวันนี่เริ่มแล้ว ทั้งตาก็ยาวหูก็ยาว พอเห็นสองคนนี่มันจับกลุ่มกันมันนินทาอะไรก็วะ เราเป็นอย่างนี้จริงไหม นี่คือที่มันทำงานมันเป็นเป้านิ่งอย่างเงี้ย
พระอาจารย์ใจกับ คิดนี่มันอยู่ตรงที่เดียวกันถ้ามันเป็นอยากอยู่มันจะอยู่ที่เดียวกัน
ใช่ ก็ ก็เวลาที่ทำอารมณ์มันเกิดมันเกิดที่ใจจริงไหม
กับคิดตะกี้พระอาจารย์บอกคิด
เนี่ย ก็ทำอารมณ์มันเกิด ใช่ไหมมันรับมาทางตา
อืม
ไปเห็นมาปุ๊บเข้ามาที่ใจแล้วก็ขับเคลื่อนปรุงแต่งกันอยู่ในนี้ เป็นธรรมอารมณ์แล้ว แล้วมันไม่ไปแก่ที่ธรรมอารมณ์ปุ๊บมันไปแสดงออกทางกาย เห็นเนี่ย
ค่ะ
รูปเวทนาสัญญาสังขารไอ้ไม่ใช่โทษตาหูจมูกลิ้นกายเห็นไหมไปแสดงออกที่กาย ทุกเรื่องอ่ะ หูได้ยินเสียงเขาว่าเราเป็นไง มาที่ที่ใจ แล้วก็ มาทางสีหน้า ออกทางกาย เห็นยัง เราเลยกลายเป็นเป้านิ่งเสมอ พอเข้าใจไหมเนี่ย เราเลยกลายเป็นเป้านิ่ง ลักษณะนี้เขาเรียกว่าจิตส่งออก กลับมาก็มาทุกข์คุกุลอยู่ในใจ พอนึกภาพออกนะมันเป็นอย่างเงี้ย อ่ะแต่นี้ หลวงพ่อบอกให้มาอยู่ที่ใจให้ได้ พอมาอยู่ที่ใจให้ได้คืออะไร เรามีมรรคเป็นตัวขับเคลื่อนอ่ะแต่นี้จิตเราเนี่ย ไม่ได้เป็นเป้านิ่งแล้ว มันจะมีงานทำอยู่ข้างใน ปีติหัวใจเต้นลมหายใจออกมีมรรคเป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายมันก็ทำงานเหมือนเดิม แต่มันไม่ส่งผลถึงใจ เพราะเราไม่มีอารมณ์ไปร่วม พอเข้าใจเนาะ อ้าวแล้วมันไปไงอ่ะตาหูจมูกลิ้นกายมันก็ขับเคลื่อนของมันไป ตามสภาพธรรมชาติของมันก็คือมันอยู่ภายใต้พระไตรลักษณ์ ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยมันเกิดแล้วมันก็ดับทางตาหูจมูกลิ้นกายเราไม่ต้องไปยุ่งเรามีมรรคเป็นตัวขับเคลื่อนเราก็เห็นธรรมชาติอ๋อมันทำงานอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่มีธรรมอารมณ์ไปวุ่นวายอะไรกับมัน ใช่ป่ะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมรรคกระพ้องกระแพ่งเกิดอะไรขึ้น ตาเห็นรูปส่งจิตออกไปมาที่ใจส่งให้กายเคลื่อนหูได้ยินเสียงส่งจิตออกไปมาที่กาย มาที่ใจแล้วส่งให้กายเคลื่อนเราเลยกลายเป็นเงี้ยตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงส่งจิตออกไปกลับมาเป็นพอใจไม่พอใจ รักกระชัง หนักๆเข้ากลายเป็นคาราบาว แล้วเราก็เป็นเงี้ยอ่ะเดี๋ยวก็พอใจไม่พอใจพอใจไม่พอใจคาราบาว
คาราบาวคืออะไร
ฮะ งองูมาก่อนชอชิงไง เห็นไหมแล้วเราก็เต้นแรงเต้นกาไป คาราบาวเกิดอ่ะฟิตเข้าไปชั่ว เห็นยัง
พระอาจารย์บอกจะขนเขาโคไง
อ๋อต้องต้องไปเก็บคาราบาวให้ได้ก่อน อ้าวแต่นี่ไงก็ไปถึงเข่าใช่ไหม พอจับเข่าได้ก็ไม่มีเรา
อ๋อ
อ่าเห็นยัง พอรู้เขารู้เราก็ทิ้งทั้งเขาทิ้งทั้งเราจบ ไม่เป็นคาราว อ้าวมันเป็นงั้นจริงๆสมัยก่อนหลวงพ่อเห็นโอ้ยมึงทุกข์อยู่นั่นแหละไปสอนเด็กนักเรียนสอนเนนสอนอะไรเงี้ยวิ่งทุกสัปดาห์หลวงพ่ออาจารย์คุยอะไรหน่อย <laughs> พวกเนี้ยมันคือขนโคให้คนอื่นเขาขนไป เขาทำกันเยอะแล้วเราไปขนเขาโคกัน <laughs> ไม่งั้นก็ยังไม่หลุดก็ยังไปคุกอยู่อย่างนั้น พอคุกหนักๆเข้ามันเลยกลายเป็น ยิ่งทำยิ่งมัน แล้วก็ในที่สุดมันเลยกลายเป็นภาระที่ทิ้งไม่ได้ เพราะมันก็จะเกี่ยวเนื่องไปด้วยพอไอ้โรงเรียนนี้รู้อ่ะเฮ้ยอาจารย์นี้สอนนะเอาดึงไปอาจารย์นี้สอนเอาดึงไป แม้ขนาดทิ้งหมดแล้วพอมานั่นอยู่น้ำทบ สอนอหนุ่มก็ยังให้ไปสอนเด็ก
พระอาจารย์กำลังมาสอนเขาโคอยู่ใช่ไหม
<laughs> อ้าว <laughs>
สาธุ
โอ้โหนั่นทิ้งไปเยอะนะ ถ้าหลวงพ่อไม่ไปดึงมาก็ <laughs> ยังอยู่กับขนอยู่เนี่ย
อ้าว ตอนนี้ใครมีคำถามอะไร คำถามเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะ เนี่ย อย่าเก็บเอาไว้คนเดียว อย่างน้อยก็ถามออกมาเป็นประโยชน์คนอื่นนี่ไงทานที่เราได้ทำแล้วอย่างเงี้ย
เหมือนเวลาเราเห็นธรรมชาติที่สวยๆอย่างเงี้ยค่ะ ใจเราก็จะฟูๆอันนี้ก็เป็นปิติได้ไหมคะ
ก็เป็นปิติอันหนึ่ง แต่ตอนที่เห็นมันฟูๆใจเราปรุงแต่งไหม ถ้าเรามองเห็น คือพระพุทธเจ้าสอนให้เรามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นผัสสะกับตาหูจมูกลิ้นกายเรา ให้ลงสู่ความเป็นธรรมชาติธรรมดา ได้ไหม ก็ธรรมชาติอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเสียงนกเงี้ย ถ้าสภาพป่ามันเป็นอย่างนี้ตลอด เสียงนกมันก็จะดูน่ารักอย่างนี้ตลอดแหละ เป็นธรรมดา เราต้องดูใจเรา ถ้าใจเราเกี้ยงหรืออยากไม่อยากนะ ไม่ใช่แล้ว
ส่วนใหญ่จะอยาก
ใช่ไหม พออยากหรือไม่อยากเกิดขึ้น นั่นคือภาวะตัณหาวิภาวะตัณหามาแล้ว คืออะไรทุกอย่างรอบตัวไปหมดที่มาผัสสะ อายตนะทั้งหมดเนี่ยลงสู่ความเป็น ธรรมดา อย่ากระเยี่ยนกระหือ เออดูธรรมชาตินี้ดีนะ สัพพะให้ลงสู่สัปปายะ สัปปายะ ก็ขยันมาดิ เออ อย่าอยาก อย่าอยาก เออ เออ งั้นถ้าอยากแล้วมันไม่ได้มาแต่เออสัพพยะนะตรงนี้
โดนใครบางคน
เออว่างเมื่อไหร่เราก็มา เออโอเค อย่างนั้นถูก แต่ถ้าอยากเมื่อไหร่มันได้อยู่ในความฝัน ไม่ได้มาหรอก เพราะกลายไปเอากิเลสเข้ามาระงับมัน
ทุกครั้งที่อยากมาไม่ถึงสักทีเลย
อ้าว ก็อยากก็ไม่ได้ไง ไม่อยากก็ไม่ได้อีก เพราะคือภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาทั้งคู่แล้ว ก็แค่ว่า เออ ตรงนั้นสัพพยะ เออ ตอนนี้ใจกำลังทำงานอยู่ มันวุ่นไหม หาที่พักใจไปที่สัพพยะ ต้องคิดอย่างนี้เลย เอาไปอย่างนั้น ให้ตรงนี้เป็นที่กันเหมือนที่พักใจ เราก็เที่ยวป่ามาเยอะแล้วนะ ก็เราก็มาลงตรงเนี้ยที่เป็นที่ที่สัพพยะที่สุด ไม่รู้จะอยู่สภาพนี้ได้อีกนานกี่ปี อันนี้ก็ประมาณ แปดเก้า ปีแล้ว ก็สภาพมันก็ยัง มันก็ด้อยกว่าเดิมนิดหนึ่งสมัยก่อน มันจะเย็นเชียบเลย แต่โอเคก็ยังใช้ภาวนาได้ เสียงรถยังไม่มี เสียงทีวียังไม่มา เสียงทะเลาะกันยังไม่ถึง
แปลว่าหลวงพ่อค่ะ เมื่อใจเราเกิดความรู้สึกว่าอยากหรือไม่อยาก อันเนี้ยต้องเริ่มกลับมา
อืม
ดู แล้วทำยังไงให้มันอยู่เป็นกลางที่สุด
คือ พอใส่ ดูนะปฏิจจสมุปบาทตรงนี้มันเดินยังไง พอมีผัสสะปั๊บมันจะออกเวทนา เป็นความรู้สึก เวทนามันจะก็ไปสู่ตัณหา นี่ไง อยากไม่อยากเลยนะ เพราะฉะนั้น ผัสสะไปเวทนาเนี่ย มันฉลับไปด้วยดำริแล้ว เนี่ยยังสอนไปไม่ถึงไง ยังไม่อยากตอบตรงนี้เท่าไหร่ เพราะถ้าเราสามารถ ไม่ให้เห็นเวทนาเป็นปัจจุบันอยู่เฉยๆได้ ก็คือไม่ดำริ นี่คือเราวางราคะได้ เมื่อกี้เราเพิ่งสอนวางโทสะเอง แล้วเดี๋ยวไปวางราคะ ตอนนี้เราจะเห็นหมดเลยทางเดิน แล้วต่อไปวางโมหะ ซึ่งพวกนี้ ไม่มีในการสอนของ ของทุกสำนัก ต้องสำนักพระพุทธเจ้าอย่างเดียวที่มี
อยากอยากถามนิดนึงได้ไหมคะ
ว่า
เอ่อเกี่ยวกับแบบว่าการพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าในบางคำถามหรือการที่เราพูดออกไปอะค่ะคือการไม่โกหกเป็นความจริงแต่มันไปส่งผลกระทบต่อ ต่ออีกคนนึงให้เขารู้สึกแย่หรือว่าเป็นคำพูดที่เออ
เราพูด เป็นความจริง
ใช่แต่ว่ามันมันจำเป็นต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กับอีกบางอย่างที่
เออ
มันเหมือนเป็นเป็นความลับที่มันไม่สามารถพูดได้อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการทำไม่ดีไหมคะแบบ เราต้องพูดอย่างอื่นไปเพราะเพื่อรักษาความลับ
คือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนไว้อันหนึ่งให้เราก่อนจะทำอะไรก็ตาม ควรไม่ควร
มันเป็นสิ่งที่แบบเหมือนจำเป็นจะต้องพูดอะไรเงี้ยแต่มันส่งผลต่อคนนั้นให้เขารู้สึกไม่ดีเรา
ถ้าถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จำเป็นต้องพูด
อ่าใช่ใช่ค่ะเกิด
แล้วมันส่งผลก็เลยเขาเป็นไปตามกรรม
อืม
แล้วก็ไม่ต้อง
เออเราก็
คิดอะไร
ก็แต่เราพูดไปการกระทำของเราต่อไปมันก็เป็นการสร้างกรรมอยู่แล้วกรรมดีหรือกรรมไม่ดีไม่รู้การกระทำของเราทุกอย่างเนี่ยก็เป็นการทำกรรมนั่นแหละแต่เป็นกรรมดีหรือไม่ดีไม่รู้
แต่ถ้ามันคือสิ่งที่ถูกต้องก็ก็แล้วไปตามนั้น
ไม่รู้มันอยู่ที่รายละเอียด
อืม
มันต้องลงรายละเอียดมากกว่านี้
ควรไม่ควรเราจะรู้ได้ด้วยใจด้วยใช่ไหมคะว่าแบบมันเริ่ม
คือตอนแรกๆเนี่ยเราใช้ตัวเราเองตัดสินไม่ได้
มันจะสมอง อืม
ต้องเอาคำสอนพระพุทธเจ้าเราศรัทธาต่อท่านก็คำสอนของท่านบอกว่าอย่างนี้ไม่ทำอย่างนี้ไม่ควรอะไรเงี้ยเราต้องเชื่อก่อน
อืม
<laughs> เอาศรัทธาเป็นหลัก
หลายครั้งมันต้องตัดสินใจเพราะด้วยด้วยงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่า
เหมือนแบบงานกับความลับที่แบบสมมติถ้าเราพูดมันก็เหมือนเป็นแบบว่าอ่ะคือพูดความจริงแต่ด้วยงานมันเป็นเป็นแบบความลับอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนแบบก้ำกึ่งว่าแบบ
ก็เราก็มองว่าถ้าเราไม่พูดอะเสียอะไร
อืม
ถ้าเราไม่พูดอะก็มันก็เป็นความลับก็คือความลับ
ถ้าไม่พูดมันก็เหมือนเป็นการโกหกกับอีกฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้โกหก
ไม่ไม่ได้โกหกเราเฉยก็ใช้วิธีแสดงในสมัยพระพุทธเจ้าตั้งหลายอย่างเขาฆ่ากันตรงนี้เราไปเกี่ยวข้องก็ไม่ได้
ขยะ
เออเรานั่งตรงนี้เราไม่เห็น
กำลังจะบอกว่าหลวงพ่อขอตอนนั้นที่ใครเหมือนองคุลิมาลหนีอยู่หรือใครหนีอยู่ที่หลวงพ่อบอกว่ามีเคยเล่าให้ฟังว่า
ตอนนี้ไม่เห็นอืม
ตอนใช่ค่ะที่ที่มีคนมาถามว่าแบบเมื่อกี้เห็นองคุลิมาลวิ่งผ่านไปไหมอย่างเงี้ยใช่องคุลิมาลไหมคะใช่
เออ ไม่
ผู้หญิงสักคนหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้เป็นหลายเรื่อง
อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่ง
เออ ที่เขาฆ่ากันมาหรือเขา
ขโมย
ขโมยกันอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ไปเกี่ยวข้องกับวงจรกรรมเขาแต่ถ้าการรับผิดชอบต่อสังคมสมัยใหม่ก็อุ้ยเราต้องเป็นคนดีถามว่าเรากำลังเราเป็นทำหน้าที่อะไรอยู่ณปัจจุบันเราเป็นตำรวจเป็นผู้รักษากฎหมายผู้รักษากติกาของสังคมเราก็ต้องทำตามหน้าที่
อืม
มันอยู่ที่เราพิจารณาตัวเราเองตรงขณะนั้นเออ
เป็นอะไร เรา
เราตั้งอยู่ตรงไหนเออ
ที่อะไร อืม
อย่างอย่างสมมติอันนี้เป็นเรื่องที่คุยกันเมื่อวานบอกว่าถ้าพ่อแม่ทำอืมขายยาละกัน
ไม่ถูก อืม
อืม
เอาเอาตรงอย่างนั้นไปเลยว่าผิดจริงๆพ่อแม่ขายยาตำรวจมาที่บ้าน
อืม
มาถามลูกว่าพ่อแม่อยู่ไหน
อืม
จริงๆลูกรู้
พ่อแม่อยู่ไหนก็ก็ตอบให้
ไม่อยู่บ้าน
ก็ตอบให้เป็นนะ
ค่ะ
ก็ ลูกรู้พ่อแม่อยู่ไหนแต่ ตรงที่เราอยู่ตรงนี้เราไม่เห็นแม่ ก็เอาจาก ในพระไตรปิฎกนั่นแหละเอามาตอบเพื่อไม่ต้องไปหนักใจกับอะไร
พระพุทธเจ้า
เพราะกรรมที่นั่นคือพ่อแม่กับตำรวจก็ต้องว่าไป แยกตัวเราเองออกมาอย่ามีส่วนได้กับส่วนเสียกับวงจรกรรม แต่ถ้าเราต้องรักษากติกาของสังคม เราต้องทำในฐานะที่เราเป็น ผู้รักษากติกาก็ต้องทำในอีกอัน อยู่ที่ฟังก์ชันตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
ก็อยู่ในหน้าที่ตำแหน่งในตอนนั้น
อืม ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ แต่ส่วนใหญ่แล้ว ทุกในในสังคมเนี้ยทุกคนจะทำเกินหน้าที่ตลอดมันเลยไปขัดแย้งกัน เลยเกิด เกิดบาดหมางกัน เพราะแต่ละคนทำเกินหน้าที่แล้วพอไม่ได้เกินหน้าที่ปกติเลยเอาความเห็นตัวเองไปให้ใส่เข้าไปด้วย ซึ่งความเห็นตัวเองถูกหรือผิดยังไม่รู้เลย เนี่ยแหละมันก็เลย สังคมเลยอีลุงตุงนางไปหมด นะ
ไอ้ตรงเนี้ยไอ้คำพูดเนี่ยพระพุทธเจ้าวางไว้สี่ระบบ เรื่องไม่จริง ไม่มีประโยชน์ พระพุทธเจ้าไม่พูด เรื่องไม่จริงมีประโยชน์พระพุทธเจ้าก็ไม่พูด เรื่องจริง ไม่มีประโยชน์ พระพุทธเจ้าก็ไม่พูด เรื่องจริงมีประโยชน์พระพุทธเจ้าจึงพูด เนี่ยพระองค์ทำสี่แบบเนี่ย อันนี้เราต้องไปดูว่าเราอยู่ในฐานะไหน ก็พระองค์ชี้ตรงนี้เลยว่าเรื่องจริงมีประโยชน์สมควรที่จะพูด แต่นี้ส่วนใหญ่เราสังเกตไหม เราก็จะตกม้าตายถ้าอยู่ในกลุ่มเพื่อนเรื่องไม่จริงอ่ะแต่คุยแล้วเพื่อนมีความสุขเราก็พูด <laughs> เห็นยัง
ส่วนมากจะพูดเรื่องจริงแต่ว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์เนี่ยไม่ค่อยเคยคิด
ไม่รู้
ไม่เคยคิดว่ามัน
สนุกปาก
ประมาณนั้น
ก็นี่ไงเอาตามที่พระเจ้าทำเลยพระองค์ทำเนี้ย เรื่องจริงมีประโยชน์พระองค์จะพูด เรื่องจริงจริงแต่ไม่มีประโยชน์พระองค์ก็ไม่พูด แต่นี่เราก็ลองไปพิจารณาเอ๊ะสมควรหรือไม่สมควร เอาพระพุทธเจ้าเป็นเกณฑ์อย่างเงี้ยก็จะง่าย
มีมีคำสอนพระพุทธเจ้าด้วยฮะว่าการพูดต้องพูด เมื่อมีผู้ฟัง ผู้อยากจะฟังแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือให้พูดถูกกาลเทศะ ผิดที่ผิดทางก็ไม่ควรพูด เหมือนจะมีข้อหนึ่งแต่จำไม่ได้
นั่นแหละหัวหัวใจที่อาจารย์กเชนพูดนั่นแหละก็แบ่งเป็นสี่
สี่แบบ
ลักษณะ แล้วก็ในสี่ลักษณะ เรื่องที่ควรพูด และเป็นประโยชน์คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดให้เราใช้อันนั้นนะไม่พลาด ไอ้เรื่องอื่นๆเงียบซะ
พูดน้อยลงเยอะเลย
<laughs>
สรุปแล้วก็เงียบทั้งวัน
เออแกจะเห็นว่าบางทีบ้าเพราะเงียบทั้งวันเลยแต่ยิ้ม
เออแต่ข้างในยิ้มเออ
ไปเรื่อยเปื่อยมันก็มีประโยชน์ทำให้คนอื่นมีความสุข
อันนี้คือข้อแก้ตัว
ส่วนใหญ่ตอนพูดมักจะหลุดครับ
เอามั่งยาวเกินไปแล้วพักได้ เดินดีกว่าสาธุสาธุ สนใจก็ติดตามตอนต่อไป